วันนี้มาทานเกี๊ยมอีกันคุณ ที่บ้านบึง คุณดูเกี๊ยมอีนะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง หลังจากหายโควิดก็ออกมาเที่ยวเลย มาหาอาหารทานกัน แต่ก็ยังรักษา ใส่แมสอยู่เหมือนเดิม นี่คือเย็นตาโฟ บ้านบึง บ้านบึงเขาจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวมาก เห็นเพื่อนๆใน YouTube ออกมาทานกันก็ชอบไง นี่ร้านบ้านบึงคุณ ที่นี่ นี่อยู่ใกล้ๆกับ ศาลเจ้า แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าคือศาลเจ้าอะไร ทางนู้นเลย โอเค เป็น1 นาทีแล้วโอเคเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยๆประกอบเข้าด้วยกัน